marduhome มาอีกหนึ่งหลัง วันนี้พามาชมการหมู่บ้านจิรวดี รัตนาธิเบศร์นะคะ หรือว่าเข้าทางนนทบุรีซอย 8 ก็ได้ ใกล้กับเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะคะ แล้วก็โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ หน้าบ้านโล่งอย่างนี้นะคะ ความกว้างของเขาคือ 6 เมตร มีพื้นที่ด้านข้างนะคะ ปลูกต้นไม้ได้ด้วย จอดรถหน้าบ้านได้ในบ้านได้ค่ะ ด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังริมนะคะ แสงสว่างเข้าอย่างเพียงพอเลยค่ะ แสงธรรมชาติอย่างนี้ลมพัดเข้าเย็นสบาย หน้าบ้านหันทิศใต้นะคะ ข้างหลังค่ะมีการต่อเติมครัวไว้ให้เรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงพื้นที่ซักล้างด้านหลังบ้านด้วย มีปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศแสนอบอุ่นค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ พาชมชั้น 2 กันต่อเลยค่ะ ที่นี่มี 2 ห้องนอน แล้วก็ 2 ห้องน้ำที่สำคัญมันเป็น 2 ห้องนอนใหญ่ทั้งคู่ ไม่อึดอัดเลยค่ะ ด้านหน้าบ้านเราก็จะวิวโล่งแบบนี้ไม่ชนใครนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งห้องนอนใหญ่นะคะ มีเตียงและตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ให้ด้วยถึง 2 ชุดค่ะ ทำเลเด่นมากๆนะคะ ใกล้โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ รถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ สนใจนัดมาชมบ้านกันได้นะคะ วันนี้ marduhome พาดูบ้าน ไว้เจอกันใหม่ขอบคุณ